เดี๋ยวแตกของยาย เดี๋ยวแตกของยายลูก ใครซนน่ะ ใครซนน่ะ เออ ใครซนน่ะ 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 เยียเปล่า เยียเปล่า ฮะ เยียเปล่า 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 ใครซนเอ่ย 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 ใครซนบอกยายเลย เอ้ย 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 เอ้ย